สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่ชิว Channel ค่ะกับรายการ Voice Book by พี่ชีเรื่องเล่าจากเสียงอ่านที่มากับจินตนาการของคุณ วันนี้เราจะมาต่อบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สามกันนะคะตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆสอง บทที่แล้วเป็นบทเริ่มต้นนะคะแล้วก็ต่อเนื่องมาจากเล่มที่สองในตอน ตำหนักทิพย์พิมานเมฆหนึ่ง ก็เผยออกมาแล้วค่ะว่าภายในถ้ำที่ทุกคนเข้ามานั้นเนี่ยมีภาพวาดอยู่ตอนแรกเนี่ยก็ไม่เจออะไร แต่พอในอ้วนไปเจอภาพที่มันหลุดล่อนเนี่ยแล้วลองขูด รอกออกดูเนี่ยก็พบว่ามีการวาดภาพ ฝาผนังทับภาพดั้งเดิมที่มีอยู่ วันนี้เรามาฟังกันต่อค่ะว่าเบื้องหลังภาพดั้งเดิมที่มีอยู่ในฝาผนังเนี่ยมันคือภาพอะไรและจะพาทั้งทีม ไปต่อและรู้เรื่องราวอะไรเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สามตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆสอง บทที่สอง ภาพวาดสองชั้น สีสันของภาพวาดฝาผนังนั้นฉูดฉาดจัดจ้านยิ่งนัก ใช้สีแดงดังเลือดเป็นจำนวนมาก มาอยู่ใต้ลำแสงที่ไม่นิ่ง วูบวาบดังแสงของกระจกสีเหมือนกับผนังทั้งพื้นมีโลหิตซึมเยิ้มไหลออกมา สีที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพวาดอีกชั้นนั้นสามารถมีสภาพสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ ช่างเหลือเชื่อจริงๆแต่สิ่งที่ทำเราทึ่งจริงๆกลับเป็นเนื้อหาของภาพวาดนั้น ภาพวาดแบ่งออกเป็นสองส่วน บอกเล่าเหตุการณ์คนละเรื่องแต่กลับผสมกันอย่างลงตัว หัวเหอช่างจ้องดูจนตาลุก พูดพึมพำกับตัวเองว่า นี่น่าจะเป็นภาพสงคราม ระหว่างกษัตริย์ว่านหนูแห่งแคว้นตงเชี่ย กับกองทัพมองโก คนนี้น่าจะเป็นตัวกษัตริย์ว่านหนู นี่อาจจะเป็นมหาสงครามสิ้นแผ่นดินตงเซี่ยในตำนานก็เป็นได้ ผมร้องทึ่งไปพลาง มองดูภาพบนผนังไปพลาง แล้วก็ชี้ไปยังฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นภาพของทหารจำนวนมาก ห่มขนสัตว์ สวมหมวกกรอบ พูดขึ้นว่า นี่เป็นกองทัพของกษัตริย์ว่านหนูเหรอ แล้วก็ชี้ทหารม้าอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็พูดว่า แล้วนี่เป็นกองทัพของมองโก พวกคุณดูสิ มีจำนวนมากกว่ากองทัพตงเซี่ยอย่างถล่มทลาย นี่เป็นสงครามบทขยี้แต่ฝ่ายเดียวแท้ๆเลย ในอ้วนนั้นมองดูสักพักแล้วก็รู้สึกแปลกใจถามว่า ทำไมกองทัพของตงเซี่ย ใบหน้าพวกนั้นเหมือนผู้หญิงทั้งหมดเลยล่ะ วัวเหอช่างบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของภาพวาดแคว้นตงเซี่ย ที่ทุกคนจะดูเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมด วัวเหอช่างชี้ไปยังภาพส่วนที่สองแล้วก็พูดว่า ฝั่งนี้เนี่ยบันทึกเหตุการณ์ระหว่างรบ พวกคุณดูชาวตงเซี่ยรับศึกแบบหนึ่งต่อสามสิ ยังต้องถูกชาวมองโกใช้ธนูยิงตายอย่างต่อเนื่อง สงครามนี้สุดท้ายก็กลายเป็นการสังหารหมู่ ภาพวาดใช้สีแดงเป็นจำนวนมากแสดงถึงพิษร้ายของสงครามเชื่อมโยงความรู้สึกอย่างเข้มข้น ภาพส่วนที่สามถูกทับอยู่ใต้หินยักษ์ก้อนหนึ่ง พวกเรายกมันไม่ไหวแต่คาดว่าน่าจะเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากภาพนี้ ตัวผมเองนั้น ให้รู้สึกค่อนข้างแปลกใจ จึงพูดขึ้นว่า ไม่สิ แคว้นต่งเชี่ยนั้นถูกชาวมองโกทำลายตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ผมเคยอ่านมาว่าประเทศของเขามีอายุแค่เจ็ดสิบกว่าปีเท่านั้น และยังทำสงครามตลอดเวลาด้วย ถ้าบอกว่าพวกเขาเป็นผู้สร้างตำหนักที่พิมานเมฆ ภายใต้สภาพแวดล้อมแบบนี้ ประเทศเล็กๆแค่นี้ จะมีศักยภาพก่อสร้างสุสานวังหลวงขนาดใหญ่อย่างนี้ได้ยังไงกันเนี่ย พอพูดจบ หลายคนก็แสดงสีหน้าเห็นด้วย ตงเซี่ยเป็นรัฐประเทศที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นในแถบมณฑลจี้หลินและเหยหลงเจียง ในยุคที่ชนเผ่านีเจินถูกทำลาย เท่าที่ผมจำได้ ประถมกษัตริย์ว่านหนูของพวกเขาถึงกับยังไม่ได้สืบทอดราชบัลลังก์ ก็ถูกชาวมองโกเดินทางอ้อมเกาหลีเหนือเข้ามาทำลายแล้ว อีกทั้งกำลังคนก็น้อย ต่อให้ไม่ถูกรุกรานก็ไม่น่าจะมีศักยภาพพอจะสร้างสุสานใหญ่ขนาดนี้ได้ ดังนั้นที่เฉินผีอาซื่อบอกว่าที่นี่ใช้บรรจุพระศพของกษัตริย์ตงเซี่ย จึงยิ่งเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ใหญ่ และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าสันนิษฐานตามสิ่งที่พวกเราเห็นจากสุสานใต้สมุทร สุสานหลวงในตำนานแห่งนี้สร้างโดยวังฉางไห่ ซึ่งยังไงยังไง ก็ต้องอยู่ในช่วงปลายราชวงศ์หยวน โดยในยุคนั้นแคว้นตงเซี่ยได้ดับสูญไปนานแล้วจะไปหาตัวกษัตริย์ตงเซี่ยที่ไหนมาบรรจุกัน เฉินผีอาซื่อรู้ว่าพวกเราคิดอะไรอยู่ กวาดสายตาไปบนภาพวาดฝาผนังด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ แค่หนูหัวเราะออกมาทีนึง แล้วก็มองไปที่หัวเหอช่างพูดว่า ในเมื่อพวกมันไม่เชื่อ เหอช่าง เอ็งเล่าให้พวกมันฟังหน่อย หัวเหอช่างรับคำหันพูดกับเรายิ้มยิ้มว่า ผมรู้ว่าพวกคุณสงสัยอะไรกันอยู่ ผมกล้าพูดว่าพวกคุณคิดผิดหมด ข้อมูลแคว้นตงเสียที่พวกคุณเห็นส่วนใหญ่ ได้มาจากผลวิเคราะห์หนังสือโบราณที่ไม่สมบูรณ์ ความจริงก็คือข้อมูลอันเป็นลายลักษณ์อักษรที่แคว้นตงเสียทิ้งไว้มัน มีน้อยเกินไป ในต่างประเทศ จึงกลับไม่ยอมรับว่าเคยมีรัฐประเทศนี้เกิดขึ้นมาก่อน ดังนั้น ข้อมูลที่พวกคุณเห็นจนถึงตอนนี้ มีที่ถูกต้องอยู่เท่าไหร่กันแน่ เป็นเรื่องที่พูดได้ยากมาก ในอ้วนแย้งว่า และจะเชื่อข้อมูลของพวกเฉินผีอาซื่อได้ยังไง หัวกัวช่างจึงบอกว่าเพราะข้อมูลของพวกเขานั้นเป็นข้อมูลจากหลักฐานโดยตรง ว่าแล้วก็ล้วงเอาผ้าแพรสีขาวพื้นหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อซับใน คลี่ออกตรงหน้าพวกเรา เมื่อผมเห็น ก็หัวใจเต้นกระตุกทันที มันคือมัจฉาคิ้วงูตัวเดียวกับในงานประมูล หัวเหอช่างเล่าต่อไปว่า ปลาทองเหลืองนี่เป็นมังกรกลายพันธุ์ชนิดหนึ่ง นายท่านได้มาโดยบังเอิญ ผมเชื่อว่ามันสร้างโดยฝีมือของคนที่รู้เรื่องราวภายในของแคว้นตงเสียเป็นอย่างดี ความพิเศษของมันก็คือ เขาใช้กลวิธีที่แยบยลมาก ซุกซ่อนข้อมูลลับสุดยอดเอาไว้บนตัวปลาตัวนี้ พวกคุณดู เขาเอาปลาทองเหลืองไปจ่อไฟ เกล็ดปลาชุบทองล้อแสงวิบวับ ท้อนเป็นริ้วลายมากมายลงบนผนัง หัวเหอช่างขยับตัวปลา เงาแสงเริ่มเปลี่ยนแปลง จากนั้นก็เริ่มปรากฏเป็นลายเส้นคล้ายกับตัวอักษร ความลับก็คือ ภายในเกล็ดปลาตัวนี้ ซ่อนตัวอักษรหนีจนเอาไว้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตัว ผมร้องอ้าในใจ ที่แท้เป็นเทคนิคแบบนี้นี่เอง อดบีบปลาทองเหลืองอีกสองตัวในกระเป๋าเสื้อไม่ได้ ถามเขาเสียงสั่นๆว่า มัน มัน มันเขียนว่ายังไงกันล่ะ หัวเหอช่างบอกว่าเขายังถอดความไม่ได้ แต่เข้าใจว่าคนสร้างต้องการบันทึกเรื่องราวบางอย่างเอาไว้ โดยไม่ต้องการให้ใครนั้นมาพบเห็น ความจริง ก่อนที่ผมจะพบของสิ่งนี้ก็อาศัยเบาะแสร่องรอยจำนวนมาก สันนิษฐานว่า อำนาจการปกครองของแคว้นตงเซี่ยนั้นยังดำรงอยู่เรื่อยมา เพียงแต่พวกเขาถอยลึกเข้าไปในภูเขาใหญ่ และในช่วงเวลาหลายร้อยปีไม่รู้อาศัยอะไร รัฐประเทศอันเล็กน้อยอ่อนแอนี้ สืบทอดตนเองภายใต้แรงกดดันตีขนาบจากทั้งมหาอำนาจมองโกและเกาหลี ผมเคยศึกษาจดหมายเหตุเกาหลี จนถึงยุคก่อนสถาปนาราชวงศ์หมิง ยังมีคนเก็บโสมพบเจอผู้คนสวมชุดประหลาดเคลื่อนไหวอยู่ในภูเขาหิมะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประชากรตงเสียที่เหลือรอดมา เขาชี้ไปยังปลาทองเหลือแล้วก็พูดเพิ่มเติมอีกว่า ข้อความกระจัดกระจายในนี้ ช่วยยืนยันความคิดของผมเป็นอย่างดี หลังจากแคว้นตงเสีย ระเบิดศึกกับมองโก ก็ถอยมาตั้งหลักอยู่ตรงชายแดนของมณฑลจี้หลิน กับประเทศเกาหลีเหนือ หลบซ่อนใช้ชีวิตอยู่หลายร้อยปี มีกษัตริย์สืบทอดบัลลังก์ทั้งหมดสิบสี่พระองค์ มองโกกับเกาหลีเคยคิดทำลายแคว้นเล็กๆนี้หลายครั้งแต่ทั้งหมดก็ต้องล้มเหลว ด้วยสาเหตุประหลาดอย่างหนึ่ง สาเหตุอะไรเหรอ พ่านจือถามขึ้น หัวเหอช่างบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้ พยายามตามหาบันทึกส่วนที่เหลือมาหลายปีแต่ก็ยังหาไม่พบ เขาหยุดเว้นช่วงหนึ่งแล้วก็พูดต่อไปว่า พวกคุณรู้หรือเปล่าว่าข้อความภาษาหนี่เจินประโยคสุดท้ายนั้นเขียนว่าอะไร มันแน่อยู่แล้วที่พวกเราจะไม่รู้ เยี่ยเฉินจึงเป็นคนถามว่ามันเป็นอะไร หัวเหอช่างมองดูพวกเราแล้วก็พูดว่า บนนั้นบอกว่ากษัตริย์ว่านหนูทุกพระองค์นั้นไม่ใช่คน ไม่ใช่คนงั้นเป็นอะไรล่ะ ในอ้วนร้องขึ้น หัวช่างเก็บปลาทองเหลือง แล้วก็พูดต่อไปว่า บนนั้นบอกว่า พวกเขาเป็นสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งที่คลานขึ้นมาจากใต้ดิน เยี่ยเฉินออกความเห็นว่านี่อาจจะเป็นการเปรียบเทียบยกย่องแบบกษัตริย์เป็นมังกรไม่ใช่คนก็เป็นได้ ตอนแรก ผมก็นึกว่าเป็นการเปรียบเปยเหมือนบุตรสวรรค์เจ้ามังกรอะไรอย่างนั้น แต่ต่อมาเมื่อวิเคราะห์แล้ว ผมพบว่า คนคนนี้นั้น น่าจะต้องบันทึกเรื่องราวความลับ ในส่วนประวัติศาสตร์ตงเสีย โดยกล่าวอย่างเป็นกลาง ไม่น่าจะต้องใช้ถ้อยคำเปรียบเปรยอย่างนอบน้อม อีกอย่าง ประโยคสุดท้ายเขียนขึ้นโดดๆไม่ชัดเจนมาก มันยังคาใจผมมาตลอด ถ้าหาส่วนอื่นมาสมทบได้ ความหมายของถ้อยคำประโยคนี้ก็อาจจะถอดความออกมาได้ นายอ้วนกับเหมินโยพิง ต่างรู้ว่าปลาทองเหลืองอีกสองตัวนั้นอยู่กับผม แต่ด้วยความรอบคอบพวกเขาก็ต่างเงียบ ผมกำปลาทองเหลืองในกระเป๋าแน่น พลันรู้สึกว่ามันหนักอึ้งขึ้นมาทันที นายอ้วนนั้นยังสงสัยไม่หายว่าคนที่วาดภาพบนผนังนี้วาดขึ้นเพื่ออะไร โหช่างก็ส่ายหน้าบอกเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ได้แต่ถ่ายรูปพวกนั้นเก็บเอาไว้ พวกเราพักกันพอแล้ว เรี่ยวแรงกำลังเริ่มฟื้น เฉินผีอาซื่อจึงสั่งให้คนของเขาผลัดกันออกไปเฝ้าด้านนอก หากหิมะหยุดแล้วก็ให้เข้ามาเรียก ส่วนพวกเราก็ผลัดกันนอน ในที่สุดซุนจือก็ฟื้นขึ้นอย่างเต็มตัว เขาขอโทษพวกเราเป็นการใหญ่ ผมหาของให้เขากินแล้วก็บอกให้พักร่างกายให้ดีเพราะว่าพวกเราต้องพึ่งพาเขาอีก เราพักกันอยู่ข้างในนี้ราวๆสามวัน ในที่สุด หิมะก็หยุดตก พวกเราทยอยคลานออกไปจากโพรงนี้ ด้านนอกนั้นท้องฟ้าแจ่มใส ทั่วทุกทิศปกคลุมไปด้วยสีขาวโพลน เมื่อเราตรวจดูสัมภาระข้าวของก็พบว่าอาหารเหลือน้อยมาก เมื่อถามซุนจือถึงจุดเติมเสบียงเขาบอกว่าเหนือแนวหิมะขึ้นไปนั้นไม่มีแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องจัดแบ่งอาหารกันใหม่และก็กินกันให้น้อยลง ขณะอยู่ในโพรงหินนั้นเฉินผีอาซื่อสอนเทคนิคการเอาตัวรอดบนภูเขาหิมะหลายอย่างให้พวกเรา เช่นการใช้ผ้าอนามัยเป็นแผ่นรองเท้า สามารถดูดซับเหงื่อจากฝ่าเท้ารักษาฝ่าเท้าให้แห้ง ร่างกายก็จะอบอุ่น พวกเราทำตามวิธีของเขา ซึ่งได้ผลที่ดีเยี่ยมมาก เมื่อหิมะข้างนอกหยุดแล้วพวกเราจึงใช้เชือกปีนขึ้นไปบนเนินชันที่พลัดตกลงมา พื้นหิมะด้านบนมีรอยเท้าใหม่จำนวนไม่น้อย นายอ้วนย่อตัวลงดูแล้วก็พูดว่า คาราวานของอันหนิงคงแซงหน้าพวกเราไปแล้วล่ะ เราต่างไม่พูดอะไรอีก สวมแว่นป้องกันแล้วก็ออกเดินทางทันที สองชั่วโมงต่อมาพวกเราก็เจอทีมของอหนิงบนเนินเขาแห่งหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาก็เผชิญกับความสูญเสียมาหนักเช่นกัน จากคนสามสิบสองคนนั้นเหลือเพียงยี่สิบกว่าคน มาก็เหลือแค่ครึ่งเดียว ซึ่งผมก็ไม่พบเงาของอาสามอยู่ดี พวกเราซ่อนตัวกันอย่างเงียบเชียบ ลอบสังเกตการอยู่ ผมเห็นอาหนิงใช้กล้องส่องทางไกลส่องมองไปยังทิศหนึ่ง จึงมองตามสายตาของเธอไป แล้วหนังตาก็กระตุก ไกลออกไปในเมฆหมอก ภูเขาลูกใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ตั้งชันตระหง่าน มันคือยอดเขาที่ผมเห็นจากภาพในสุสานใต้สมุทร รูปทรงของมันแทบจะถอดแบบกันเป๊ะจากภาพเงาผืนนั้น ผมชี้ไปที่เขาลูกนั้นหันมาถามซุนจือว่า นั่นมันภูเขาอะไรอ่ะ ทำยังไงถึงจะขึ้นไปได้ล่ะ ซุนจือยกมือขึ้นป้องตาเพ่งมองสักครู่แล้วก็หน้าถอดสี พวกคุณ พวกคุณจะขึ้นไปที่นั่นเหรอ ที่นั่นมัน มัน มันไปไม่ได้ ค่ะก็จบบทที่สองลงตรงนี้นะคะ ทำไมถึงไปไม่ได้ ไปไม่ได้ด้วยสาเหตุอะไร มาฟังคำตอบของซุนจือในบทหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่บทหน้า สวัสดีค่ะ